พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซา
แซ่บพาซ่าวันนี้ครับพี่บุชจะพาเราไปกินเป็ดปักกิ่งครับ
อืม
กินที่ไหนรู้ไหมฮะ
ที่ไหนคะ
ก็ต้องปักกิ่งเลยเพราะว่าเป็น original ครับต้องบอกว่าหลายคนเนาะเคยทานที่ไทยแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ย
อา
original เนี่ยเป็ดปักกิ่งเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
อ๋อแล้วเมื่อกี้คือตอนนี้คือเราไม่ได้อยู่กัน2คน
ใช่แล้ว โอ้อยู่กันหลายคนเลยแหละฮะวันนี้ไม่ใช่คนแล้วกันนะอยู่กันหลายตัวเลยคืออยากจะเชิญคุณผู้ชมครับไปเที่ยวงานนี้ฮะเพราะว่าหยุดยาวนี้ไม่รู้จะไปไหน
ค่ะ อืม
แนะนำไปฉะเชิงเทราครับเพราะที่นี่เขารวบรวมสารพัดสัตว์ปีกทั้งไก่เอ่ยนกฟลามิงโก้เอ่ยแล้วเมื่อกี้เสียงดังๆโอ้โหหนีใหม่ไหมเห็นไหมผมว่าน้องอยากออกรายการแล้วงั้นไม่รอช้าครับไปแซบกันเลย
อืม
ไทยแซ่บ เอาใจคนรักนก ชวนมาชมความสวยงามของนกหลากหลายสายพันธุ์ ในงานมหกรรมสัตว์ปีกสวยงามแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 11 ที่เตรียมจัดขึ้นวันที่ 3-4 พฤษภาคมนี้ ที่สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา ภายในงานมีการประกวดนกหลากหลายชนิด การประกวดไก่แจ้สวยงามและไก่พันธุ์พื้นเมือง และที่พิเศษไม่แพ้กัน ที่สวนปาล์มฟาร์มนกยังเป็นสวรรค์ของคนรักนก รวบรวมนกแก้วสวยงามเอาไว้กว่า100 สายพันธุ์จากทั่วโลก มีสัตว์เลี้ยงแสนเชื่อง ทั้งห่านทั้งหงส์มีกวางมีแพะมีแกะ มีฟลามิงโก้สวยๆให้ป้อนอาหารแบบใกล้ชิด มีการแสดงโชว์นกแสนรู้ และกิจกรรมอื่นๆอีกเพียบ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่เอค่ะกรรมการผู้จัดการสวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่เอคร
สวัสดีค่
ค่
ั
ะสวัส
บ
ะ
ดีค่ะ
โอ้โหพี่เอถามก่อนเลยว่าคอนเซปต์งานในครั้งนี้คืออะไรครับ
จริงๆ ครั้งนี้เป็นงานมหกรรมสัตว์ปีกครั้งที่ 11 แล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
เราจัดมา 11 ปีแล้วนะคะเราต้องการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการอนุรักษ์สัตว์ปีกสวยงาม
อืม อื
อืม
จะเห็นว่าตอนนี้เยาวชนคนไทยเนี่ยเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยรู้จักแล้ว
เออ
อืม
นะคะ อันที่2ก็คือเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ค่ะในวงการนก วงการสัตว์ปีก
เออ
จะเห็นว่านกกรงหัวจุกทราบไหมคะมูลค่าการส่งออกเนี่ยต่อปีเนี่ยถึง 50 ล้านบาท
โอ้
แล้วมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ย
เออ
ในเงินทุนหมุนเวียนที่เรามีการซื้อขายนกหรือว่าสัตว์
ค่ะ
ครับ
ปีกทั้งหมดเกือบหมื่นล้านบาทในประเทศไทยนะคะ
โอ้โฮ เนี่ย
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะใช่ใช่อันนี้ก็เป็นการรวมตัวกันของคนที่รักนกรัก
ค่ะ
อืม
สัตว์นะคะก็มาจัดการประกวดเพื่อให้คนได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักค่ะ
อื ม นี่แล้วแน่นอนว่าไฮไลต์ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยไหมคะ
โอ้
อันนี้เป็นนกกรงหัวจุกค่ะ
นี่เลย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าตอนนี้นะคะมีการพัฒนาจากสีธรรมดาซึ่งเป็น
อืม
ค่ะ
สีดำเนี่ยค่อยๆพัฒนามาเรื่อยจนตอนนี้ได้เป็นสีเทา
อืม สวยมาก
โอ
ซึ่งเป็น
้
ค่ะ
ที่ชื่นชอบมาก
ค่ะ
แล้วก็ทางตะวันออกเนี่ยดูไบ
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยชอบมาก
นี่แล้วมีประกวดด้วย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นประกวดเสียงร้อง
ซึ่งจุดเด่น
เสียงร้อง
ของอ๋อเหรอ
เสียงร้องค่ะ
ไม่ได้ประกวดความสวยงามของตัวเขาอย่างเดียวใช่
เออ
ประกวดสวยงามด้วยแต่ประกวดเสียงร้องเป็นหลัก
ไหมคะ
อืม
ค่ะ
คือจุดเด่นของ
อ๋อ
ก็จะมี
เขาเลยก็คือหัวจุก
ใช่
อ๋อหน้าตาน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เสียงร้องเขาเพราะมากเลยใช่ไหมคะพี่
ตัวนี้ราคานะคะถ้าตัวนี้นะ 300,000 บาท
ค่ะ
โอ้
จากเสียงที่เพราะของเขาแล้วก็ความน่ารักความสวยของเขา
จากเสียงที่เพราะ ใช่ค่ะ
ขอยืนห่างหน่อยแล้วกันครับเริ่มกลัวแล้ว <chuckles> โอ้โฮนี่แค่กรงแรก
โอ้โฮ ป๊อปปี้เอ๊ย <chuckles> ค่ะ
เรามาดูนกต่อไปดีกว่านกกางเขนดง
อืม
อันนี้การเข็นดงค่ะ
ค่ะ
เออ
การเข็นดงก็เป็นการประกวดเสียงร้องเหมือนกัน
ครับ
นะคะแต่วันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยเป็นสีพิเศษ
ค่ะ
ซึ่งหายากมาก
อืม
น่าจะมีตัวแรกในเมืองไทยแต่ในเมืองต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้น
อืม <gasps>
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เมืองไทยเนี่ยมีที่นี่ที่แรก
สีเขา
โอ้โ
และสามารถไปดู
สวยมาก
ฮ
ที่งานมหกรรมได้เขา
โอ้
ค่ะ
เรียกเป็นสีทอง
สีทอง
สีทองเออแต่สวยจริง
ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสีขาวเรียกว่าขาวชี
ค่ะ
อืม
ตาแดงด้วยค่ะถ้าเป็น
ตาแดงด้วย
อ๋อ
ตาดำยังหาง่ายหน่อยนะคะแต่ตาแดงนี่ยิ่งหายากเข้าไปอีก
เป็นความพิเศษของเขาจริงๆแล้วก็หางยาวสวยมาก
ใช่ค่ะ หางยาวสวย
สวยจริงอันนี้ยอมรับ
ค่ะอืม
อันนี้เวลาประกวดเนี่ยจะประกวด ในร่มนะคะเราจะ
ค่ะ
แต่ไม่
อืม
ประกวดในห้องแอร์
ประกวดความสวยงามใช้เสียงไหมครับอันนี้
ใช่เสียงค่ะ
แสดงว่าแล้วแต่ความชอบของเขาว่าเขา
เสียงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ชอบอยู่อากาศแบบไหนด้วย
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ แล้วมาฝั่งนี้บ้างล่ะคะพี่เอขา
นี่ น่ารักสุดๆเลยอะ
อันนี้เป็นไก่แจ้ค่ะ
ค่ะ
เสียดายเมื่อวานนี้เป็นงานวันไก่แจ้
เดี๋ยวๆๆน้องขอนี้ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะที่กรมปศุสัตว์นี่
ค่ะ
ได้แต่งตั้งนะคะว่าเป็นวันไก่แจ้
อืม ค่ะ
ค่ะ 28 พฤษภา
เออ
ค่ะ
28 เมษา
เมษา
อ๋อเมษ
อา
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นไก่แจ้
า อืมๆ
แต่ไก่แจ้อะไรทำไมมันดูน่ารักขนาดนี้ล่ะ
ของไทย
อืม
คะพี่เอ๋
อันนี้เป็นการเพาะพันธุ์ซึ่งค่อยๆพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนได้สีได้ขนาดแม้แต่ญี่ปุ่นยังต้องมาขอซื้อจากเราเลย
นี
อ๋อเพราะเขา
่
ค่ะ
น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
ขนาดกำลังแบบเลี้ยงในบ้านสบายๆเออ
ใช่ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าเพาะพันธุ์ที่ไทยอะเอาจริงๆเปล่าแล้ววันนี้พี่ฝนใส่ชุดมาเพื่อดูแลน้องไก่เลยนะ
ค่ะ
ชุดอาได้ไงไม่ติด
คุม <chuckles> เป็นสุ่มเลย
ชุดได้
<chuckles>
แล้วตรงข้างหน้านี้ล่ะคะตัวโตๆ
ข้างหน้าจะเป็นไก่ชนค่ะ
ค่ะ
เออ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่น่าจะไม่ค่อยรู้จักแล้วมั้ง
แต่ก็เคยได้ยินนะผม
อืม
เป็นไก่ที่สมัยตั้งแต่
ว่า
พระนเรศวร
โอ้โฮ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นานมากค่ะ
ตีไก่อะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการประกวดทั้งโครงสร้าง
ค่ะ
สีค่ะลักษณะ
ค่ะ
หัวเล็บขาให้ตรงตาม
โอ้โฮ
หลักของเขาเลย
อ๋อแล้วเขาหล่อมากคือ
สวยมาก
อืม
โอ้โฮแบบ
ค่ะสวยมาก
ตัวใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็มีหลายสีด้วยถูกไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อา
แล้วแต่สายพันธุ์เขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
วันนี้ที่เอามาก็มีโชว์3สายพันธุ์แต่ปกติเนี่ยสายพันธุ์มาตรฐานจะมีประมาณ
ค่ะ
12-15 สายพันธุ์
อืม
ค่ะ
อ๋อเยอะ
ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเขามีการประกวดไก่ชน
มีค่ะ แต่ไม่เยอะแล้วนะคะ
ก็ อื
ค่ะ
มๆๆ
อ๋อประกวดความสวยงามแล้ว
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
ยุคนี้เนาะแล้วที่ตัวที่น่ารักๆขนๆ
เออๆ
สีขาวอันนั้นไก่ซิลกี้ค่ะก็เป็นไก่แบบสัตว์เลี้ยงในบ้าน
ตรงนั้นน่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเราพัฒนาจนเป็นไก่ซิลกี้ขนย้อนกลับนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขนย้อนกลับ
ขนย้อนกลับอีก
ฮะ
มันก็จะยิ่งเหมือนแบบฟูขึ้นไปอีก
ขนก็จะฟูขึ้นไปอีกค่ะ
เออคือมอง
น้องมี
นี่น่ารักมาก
ไกลๆไม่รู้เลยว่าเป็นไก่พูดจริง
ใช่ คือแบบว่าเดินมาเขาชนกำแพงชนกรงอะไรงี้บ่อยไหมครับ
<chuckles>
ค่ะเดี๋ยว
มองไม่ค่อยเห็นเนาะ
เออเพราะตาเขาแบบน่าจะแบบโดนขนบังหมดแล้วอะ
โอ๊ย
เดี๋ยวนี้หลายบ้านก็นิยมเอาไปเลี้ยง
เลี้ยงง่ายใช่ไหมครับ
แล้วก็ตามคาเฟที่เป็นจะเห็นว่าคาเฟพวกร้านกาแฟ
ค่ะ
เออ
ก็จะชอบเอาไก่พวกเนี้ย ไป
อืม
เอาไปเลี้ยง
โชว์
เพราะว่า
ใช่ไหม
ใช่
จริงๆเขาก็เลี้ยงง่ายด้วยใช่ไหมคะ
เขาเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่าย
อืม
โอ้แต่หน้าตาน่ารักนะเอาจริงมันดูแบบว่าพอเรากลับบ้านมาเหนื่อยๆอะเจอน้องปุ๊บอะ
ค่ะ
เนาะ
สดชื่นเพราะไม่รู้น้องเห็นเราหรือเปล่านะแต่เราเห็นน้อง
ใช่ <chuckles> เห็นสิถึงแม้ขนเขาจะบังตาหน่อยอะไรอย่างงี้
<chuckles> อ๋อ อ๋อโอเค
ไปฝั่งนู้นบ้างค่ะที่ส่งเสียงตั้งแต่เปิดรายการเลยคนนั้น
นี่
อันนั้นเนี่ยจะเป็นไก่ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โฮถึงว่า
ค่ะเป็นไก่บรามา
เสียงเขาก็ดังที่สุดในรายการเรามาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่เขากำเนิดจากที่ไหนนะครับเนี่ย
เลยค่ะ
น้ำหนักจริงของเอเชียค่ะน้ำหนักจริงๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่8กิโลนะคะ
8 กิโล
<gasps>
ค่ะแต่พอมาบ้านเราเนี่ย <chuckles>
นี
นี่พูดถึงก็ส่งเสียงเลย
่ เออ
แต่พอมาบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ถึง
ค่ะ
อืม
น้ำหนักมากสุดก็5กิโล
อ๋อ
ซึ่งปกติต้นกำเนิดเขาอยู่ในเอเชียอยู่ใน
ใช่ค่ะ
ตรงโซนไหนหรือว่าประเทศอะไรครับพอจะทราบไหมครับเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปชม
ในงานจริงๆใช่ไหมมี
ในงานดีกว่า
ในงานมี
ข้อมูลอีกเดี๋ยวบอก
ค่ะใช่ค่ะ
ข้อมูลเพิ่มเติมอีก
เลย
ใช่ค่ะ
เยอะ
แต่
ใช่ค่ะ
เลย
ตัวเขาใหญ่จริงแล้วก็ดูใหญ่กว่าตัวไก่ชนเนี่ย
เออ
<tsk> เกือบจะอีกประมาณ10 เซนได้เลยนะหลายเท่าเลยนะ
โอ้หลายเท่าค่ะเพราะถือว่าเป็นไก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
นี่
โอ้โฮอย่าปล่อยหลุดออกมานะ
น้ำหนักมากที่สุด
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ถนัดเลี้ยงไก่นกสวยงามอย่างนกหงส์หยก
ตัวนี้อืม ครับ
ค่ะปีนี้เรามีประกวดนกหงส์หยกค่ะ
เออนี่
ค่ะ
นกหงส์หยกเราก็มีประกวด3แบบ
ค่ะ
ครับ
นะคะประกวดสีมาตรฐานค่ะ
อืม
อืม
สีพิเศษแล้วก็สี
อืม
อ
พัฒนา
โอ้
ค่ะ
ืม
ต่างกันยังไงล่ะครับ
ก็สีพิเศษสีมาตรฐานก็คือที่เราเห็นทั่วไป
ที่เราเห็นกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะสีพิเศษเนี่ยตอนนี้ก็จะมี
อา
หลังดำ Black Wing
อืม
อืม
นะคะแล้วก็เป็นขนดอกซากุระ
อ๋
อ๋อ
ค่ะจะเห็นปุยๆปุยๆ
อ
เออๆๆ
ค่ะ
ข้างหลังอันนั้นไม่ใช่ขนร่วงหรือมีปัญหานะคะ
อา อา
นั่นคือดอกซากุระอยู่ข้างหลังเขา
โอ้
เป็นลักษณะพิเศษ
นี่
เหรอ
ค่ะใช่
อันนี้ก็ถือเป็นความสามารถของคนไทยเหมือนกันที่มาเพาะพันธุ์จนได้แบบสีที่พิเศษขนาดนี้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อื
โอ้โฮ
เนี่ยเด็กๆจะได้ไปเห็นเนี่ยเห็นไหมคะ
ม
น่ารักจัง
เออ
ค่ะ
เลยอ๋อ
ที่อ๋อตอนแรกนึกว่าขนน้องเขาแบบเออทำไมมันหลุดมาอย่างงั้นอ๋อ
ค่ะ ใช่มันคือดอกซากุระ
โอ
โอ้นี่คือความสวยงามนั่นเอง
๊ย น่ารักจังเลย
เราน่าจะใกล้ชิด
ค่ะ
ใกล้ชิดกับนกหงส์หยกที่สุด
ส่วนทางด้านขวามือก็เป็น
อืม
Black Swing ค่ะหลังจะเป็นขนสีดำ
อืม น
นี
ี่
่
ค่ะ
แต่ว่าในงานเนี่ยเห็นว่ามีน้องแมวด้วย
ค่ะ
แล้วนี่วันนี้โอ้โฮนี่ผู้ปกครองน้องแมวมากันเพียบเลยนะครับวันนี้
ค่ะปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่เราประกวด
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แมวค่ะทั้งแมว
โอ้
อืม
ไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรามีแบบเหมือนกฎกติกายังไงบ้างคะคนที่จะมาสมัคร
เออ
ค่ะก็ตามสายพันธุ์เขาเลยค่ะว่าสายพันธุ์ต่างประเทศเราไม่จำกัด
อืม
นะคะแต่ก็ขอให้โครงสร้างครบตรงอย่างแมว
ค่ะ
อืม
เปอร์เซียเนี่ยค่ะน่าจะต้องเป็นแบบนี้
ครับ
แบนค่ะ
สีขาวหน้าแบน
อื
<chuckles>
หูตั้งนะ
ม
ค่ะ
น่ารักจริงๆ
คะค่ะ ค่ะ
อ๋อ
หน้าตาจิ้มลิ้ม
สกอตติชโฟลด์ก็ต้องหูพับ
อืม ครับ
ค่ะ
พับมากเท่าไหร่ยิ่งถือว่าสวยมากแล้วก็โครงสร้างเขาจะต้องชัดเจน
แล้วก็มีแมวไทย
เออ
ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะ
แมวไทยอันนี้ได้รางวัลนะคะถ้วย
ค่ะ
อ๋อ
พระราชทานเป็นแมวขาวมณีค่ะ
โอ
วันนี้เอามาก็คือตาสองสี
้ ค่ะ
เออ อ๋อ
ที่ถูกต้องคือขนจะต้องสั้นแล้วก็ชั้นเดียว
เนี่ย ค่ะ โอ
ค่ะ
โอ้โฮ
้ ขนสั้นชั้นเดียวคือเลยเป็นแมวไทยไงเพราะว่าดูแลง่ายอยู่เมือง
ค่ะ ค่ะอันนี้
เออ
ไทยมันร้อน
อากาศมันร้อน
น้องได้พระราชทานด้วยส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นสุภลักษณ์ค่ะอัน
มันต้องชั้นเดียว ค่ะ
อืม
นี้สีทองแดงหายากมาก
อันนี้ก็แมวไทยเหรอคะ
แมวไทยค่ะสุภลักษณ์
น่ารักมากเลยอะ
ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
นี่เข้าใจว่าเป็นแมวต่างชาตินะเนี่ย
มันทำไมดูขนฟูๆนะคะ
อันนี้แมวไทยสุภลักษณ์เนี่ยต่างชาติยอมรับแล้วนะคะแล้วก็ขึ้นน่าจะขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ค่ะขึ้นทะเบียนโลก
อ๋อ
ว่าเป็นแมวของไทยนี่แหละอื
แล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โฮอ้าวพี่เอ๋เอางี้
ม
ตัวนี้ก็ได้รับรางวัลพระราชทานเหมือนกัน
ดีกว่า ต้องบอกว่าในงานเนี่ยมีหลากหลายชนิดเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เชิญชวนหน่อยครับพี่เอ๋ครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะ FC ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นนกนะคะหรือเป็นแมวนะคะมาเที่ยวชมงานมหกรรมสัตว์ปีกสวยงามแห่งประเทศไทยครั้งที่
ค่ะ
11 ค่ะจัดที่สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ค่ะ
เข้ามาในงานนะคะในส่วนของการประกวดเนี่ยฟรีค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะเข้าเที่ยวชมในสวนสัตว์ของสวนปาล์มฟาร์มนกได้อันนั้นก็จะมีค่าเข้าชมตามปกติค่ะ
ค่ะ
นี่
เพราะว่ามีสัตว์อื่นๆอีกเพียบเลยเหมาะสำหรับจะไปทั้งครอบครัวเด็กๆก็ไปได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
ส่วนงานนี้จัดวันที่เท่าไรนะคะพี่เอ
วันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะที่ 3 และ
อืม
4 พฤษภาคมค่ะ
อืม โอ้หยุดยาวนี้ไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เอ๋ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ส่วนช่วงหน้าครับคุณผู้ชมก็ต้องรอเลยนะหยิบโทรศัพท์มือถือรอช็อปผ้าปูที่นอนนะครับที่ราคาคุ้มมากๆและพี่บุชครับจะพาเราไปทานเป็ดปักกิ่งต้นตำรับที่ปักกิ่งเลยจะ
ะ
ค่ะ
เป็นยังไงพักสักครู่ครับ
พลาซ่า ค่ะส่วนตอนนี้พี่บุชรออยู่แล้วนะคะวันนี้จะพาไปทานเป็ดปักกิ่งต้นตำรับที่ปักกิ่งเนี่ยแหละค่ะจะน่ากินขนาดไหนไม่รอช้าไปแซ่บเลยค่ะ
From China กับบุชเลชัน สวัสดีครับ สวัสดีจากปักกิ่งครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปกินเป็ดปักกิ่งที่ปักกิ่งกันครับ ตามผมมาเลย
ร้านจิงซันเป็กกิ่งดักเป็นร้านดังที่ปักกิ่งเลยนะครับ มาประเดิมกับเมนูแรก คล้ายๆกับที่บ้านเราไหมครับ ผัดยอดฟักแมวครับผม นอกจากเป็ดปักกิ่งเนี่ยเดี๋ยวเราขอทานพวกเมนูออเดิร์ฟกันก่อนนะครับ อีกเมนูหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับก็คือปักกิ่งเยลลี่ครับ คล้ายๆกับแกงกระด้างบ้านเราเลยทุกคน เขานำชิ้นส่วนหมูที่มีเจลาตินเยอะๆ เช่นหน้าหมูหูหมูเนี่ยมาเสิร์ฟในรูปแบบของเยลลี่ สีน้ำตาลน้ำตาลก็คือซอสซีอิ๊วแล้วก็น้ำส้มสายชูดำครับ รสชาติกลมกล่อมมากเลย อยากให้ลองมาทานกันนะครับผม เมนูต่อไปครับผม หมูตุ๋น3ชั้นน้ำแดงครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับหอยเป๋าฮื้อตัวเบิ่มๆเลยครับ รสชาตินี่คือกลมกล่อมมากเลย หอมเหล้าจีน หอยเป๋าฮื้อก็มีความเด้งกรึบอร่อยมากครับ และก็ยังมีเมนูกุ้งทอดซอสลิ้นจี่อีกด้วยครับผม โอ้โห อาหารปักกิ่งนี่คือหลากหลายมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาเรามาทานเมนูเป็ดปักกิ่งเนี่ย ก็จะมีเมนูออเดิร์ฟต่างๆ ให้เราสั่งได้ด้วยนะครับ แต่แน่นอนไฮไลท์ที่ผมอยากจะมานำเสนอวันนี้นะครับ ก็คือเป็ดปักกิ่งที่ปักกิ่ง คล้ายๆกับที่ไทยเลยครับ เชฟเขาก็จะมายืนทำใกล้ๆบริเวณโต๊ะเราเลยครับผม สไลด์เป็นชิ้นๆนะครับ แยกชิ้นส่วนหนังกับเนื้อไว้ให้เราได้รับประทานกันครับผม น้ำลายสอมากเลยครับณจุดนี้ และเป็ดปักกิ่งก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาพร้อมกับแป้งทั้งสองสีแป้งผักกับแป้งธรรมดา แล้วก็ซาลาเปาอบด้วยครับ พร้อมกับน้ำจิ้มแตงกวาผักดองไว้กินคู่กับเป็ดปักกิ่งฉ่ำๆครับ เริ่มเลยครับมาห่อเป็ดปักกิ่งกัน เป็ดใส่ลงไปเลยครับผมจุกๆ ผมใส่กุ้ยช่ายขาวด้วยแตงกวา แล้วก็ซอสครับผมคำแรกที่เข้าปากเลยนะครับ เป็ดฉ่ำมากแล้วก็แป้งนุ่มสุดๆ ส่วนซอสเนี่ยจะไม่หวานเท่าที่เมืองไทยครับ แต่ไฮไลท์สำหรับผมเลยนะคือตัวเป็ดเลยครับ เป็ดดีมากๆ ขอนำยัดใส่ตัวซาลาเปาอบสักหน่อยใส่ผักลงไปแล้วก็ง่ำแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเป็ดปักกิ่งที่ปักกิ่งแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
เป็ดปักกิ่งที่ปักกิ่งเฮ้ยคือต้องบอกว่าบ้านเราก็จะเป็นแค่หนังอย่างเดียวเนาะอันนี้หนังติดเนื้อ
อืม อ้อ มีเนื้อด้วย
แล้วก็กินกับซาลาเปางาด้วยนะเฮ้ยผมว่าน่าทานตามเหมือนกันอะน่าลองไปใช่ไหม
อ้อ ต้นตำรับเนาะเผื่อใครไปปักกิ่งค่ะลองไปทานดู
อืม
ส่วนใครอยากไปญี่ปุ่นตามมาทางนี้เลยค่ะเดี๋ยวจะพาขับรถไปเที่ยวญี่ปุ่น
อืมผม อยากไป เดี๋ยวนะขับรถไปเที่ยวญี่ปุ่นเห็นไหมไก่ยังร้องเลยไม่จริงน่ะ
อา <chuckles> จริงนี่ไงนี่ไง
หลอกน้องเปล่าเนี่ย ที่ไหน
ที่บางแสนโทชิน
อ๋อ
ขับรถไปได้เพราะอยู่บางแสนนี่เองเข้าไปข้างในเหมือนหลุดไปอยู่ญี่ปุ่นเลยจ้ะทุกอย่างนี่คือแบบเหมือนอยู่ในเมืองญี่ปุ่นจริงๆทั้งของกินขนมหวานทุกอย่างคือแบบอุ๊ย
อืม
ญี่ปุ่นจริง
ตอนไปเนี่ยเห็นไหมชวนแต่คุณแพรไม่ชวนผมล่ะ
ๆก็ว่างเหรอส่วนใหญ่ก็ติดงานนะเราอะ
เออ
<chuckles>
ไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมไปด้วยดีกว่า <laughs> นะครับผมอ้าวรอไปชมพรุ่งนี้เลยนะครับส่วนค่ำคืนนี้ก็ต้องรอชมเช่นเดียวกันครับเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับและวันพรุ่งนี้สายรักสายเลือดครับ
จ้ะ ค่ะ ค่ะจบรายการเราดูกันต่อกับข่าวสามสีนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
พลาซ่า